วันนี้ วันนี้ให้ดูผ้าถุงสำเร็จ ผ้าถุงสำเร็จ แปะหน้า แปะหน้านะคะ เสียงไม่มีไม่ค่อยได้พูด คอแห้ง เป็นผ้าถุงสำเร็จที่ลูกค้าซื้อแบบ แบบอ้อมตัวติดตะขอตรงไหนก็ได้แต่ จีบมันไม่เข้ากับตัวของของของลูกค้าที่เขาซื้อมา เขาก็จะเอามาซ่อม จะเป็นแบบนี้จะเยอะ ไม่ได้เอามาซ่อม คือเอามาให้แกะเอวออก แกะเอวออกทั้งหมดแล้วเราก็ มาวาดทำแบบใหม่ เป็นเป็นเป็นผ้าแปะหน้าแบบนี้ เห็นไหมคะ เป็นผ้าแปะหน้าสวยเชียว ลายสวย เนาะแล้วงานแต่ละงานงานบวช อันนี้คืองานบวชนะคะ งานบวชก็จะมีงาน ทั้งงานตัด <coughs> งานตัดผ้าถุงงานเสื้อลูกไม้ เป็นช่างไม่ต้องกลัวอดตายนะคะ อันนี้ก็ ให้ดูว่าเรามีงานอะไรบ้างเนาะแต่ละงานเวลาเราเรายุ่งๆหนักงานจะเยอะมาก ตัวนี้เป็นกระโปรงงานซื้อนะคะ กระโปรงงานซื้อ งานซื้อก็จะมี บ่าหน้าตรงนี้จะเหลือเยอะอ่ะบางคนก็จะใส่ไม่พอดี บางคนก็ อกหลวม เราก็มาตกแต่งให้ใหม่นะคะ นี่หนึ่งชุด หนึ่งชุดนะคะ จะให้ดูเต็มๆก็ เดี๋ยว เดี๋ยวให้ดูเต็มๆนะคะ อันนี้ให้ดูแบบนี้ก่อน เป็นแบบวัยรุ่นน่ารักน่ารัก งานนี้นะคะ ซื้อ จากออนไลน์ เป็นกระโปรงที่สั่งจากออนไลน์ ต้องเอามาแก้ไขทุกตัวนะคะ ที่เขาซื้อมาที่เขาจะใส่เขาใส่ไม่ได้ เนาะตัวเล็กไปตัวใหญ่ไป ตรงนั้นเล็กตรงนี้ใหญ่ ก็จะไม่ค่อยถูกใจเท่าไหร่เพราะงานเขาก็จะต้องอยากสวยเนาะสั่งมา เราจะไม่ต้องไม่ต้องดูว่า สั่งมาจากที่ไหนเนาะแต่ก็แบบเขาก็น่ารักนะคะเขาออกแบบน่ารักอยู่ แล้วอีก ชุดหนึ่ง ตอนนี้ที่ยังเหลืออยู่ก็คืออีกชุดหนึ่งก็คือตัวนี้ ตัวนี้ที่เป็นชุดราตรียาว ชุดราตรียาว เห็นไหมคะ ราตรียาวทำไปสามสี่ชุดแล้ว ชุดกระโปรงชุดกระโปรงแบบนี้ทำไปห้าชุดแล้ว ตัวนี้ทำไปสี่ชุดก็คือสั่งซื้อมา สั่งซื้อมาบาหน้าเรือบ้าง ตัวคับบ้างอะไรบ้างเนาะ นี่แหละ อันนี้ก็คือเป็นอาจารย์เราอีกอย่างหนึ่ง เราอาจจะไม่ได้เรียนเลยเนาะไม่ได้เรียนทำทำชุดแบบนี้ แต่เมื่อเขามีงานแบบนี้มาซ่อมเราก็จะรู้ว่า งานแบบนี้เขาทำยังไง นะคะงานแบบนี้เขาตัดเย็บยังไง ตัวนี้เขาใส่ฟองน้ำเสริมตรงหน้าอกก็จะนูนเด่นขึ้นมาเพราะเสื้อเดี๋ยวนี้บางคน เขาก็อกไม่ค่อยมีเขาก็จะเสริมแบบนี้ แล้วก็ตัว ตัวแขนนะคะ ตัวแขนเสื้อตัวเนี้ย เขาก็จะไม่ได้กุ้น นะคะเนี่ยเขาไม่ได้กุ้นด้านในเขาจะเย็บซับในตลบ เย็บตัวนอกเสร็จเย็บแขนตัวนอกเสร็จ ซับในก็จะเย็บตลบเหมือนกัน ตลบเข้าด้านใน นะคะตัวนี้ก็จะไม่เหมือนตัวอื่น เนาะ แล้วบางตัวเขาก็จะทำคนละชิ้นกัน ตัวนอกนี้คือลูกไม้แบบเนี้ยเกล็ดเกล็ดทองทองเนี้ย ก็จะอยู่ด้านนอกชิ้นหนึ่งและด้านในชิ้นหนึ่ง เนาะแต่อันนี้เขาจะเย็บติด นะคะเย็บติดเลยต้องปาดซับในให้เรียบนะถ้าเกิดปาดไม่เรียบซับในก็จะเหลือกอง อันนี้งานสั่งซื้อสั่งซื้อสามสี่ชุดทำไปไม่ได้ถ่ายให้ดูตอนนี้ก็เลยว่าถ่ายอะไรให้ให้ ให้คนที่เขาติดตามดูเนาะว่าเราทำอะไรบ้าง นะจะไม่ได้ลงพองานเร่งๆเราไม่ได้ลงนะคะก็อยากให้ดูแบบนี้ว่า เป็นช่างตัดเสื้อผ้า ไม่เคยที่จะไม่มีงานทำนะคะ ไม่เคยที่จะไม่มีงานทำงานจะมีทำตลอด ตัวนี้เขาก็เป็นลายผ้าไทยๆธรรมดา นะคะ เป็นผ้าไทยไทยๆธรรมดา นี่คือตัวเสื้อ ตัวเสื้อตัวชุดเนาะ ตัวนี้ตัดกี่ชิ้นเนี่ย แปดชิ้น กระโปรงแปดแปดชิ้น แขนแบบนี้ ตัวนี้ที่จะบอกว่ามาแก้อะไรรู้ไหมคะ ไหล่ ไหล่เสื้อถ้าไหล่เสื้อแบบนี้ ถ้าเลยไหล่ ไหล่ของตัวลูกค้าไปเนี่ยจีบตัวนี้เขาก็จะนอนลงแบบนี้ เขาก็จะไม่สูงไม่ไม่ดัน ดันขึ้นไปสูงแบบนี้ เราก็ต้องแนะนำเขาบอกว่าแก้เข้าอีกสักครึ่งนิ้ว แขนก็จะยกแบบนี้ เนาะ เราก็เลยทำให้เขาใหม่ แขนก็เลยยกขึ้นมา ดูเป็นทรงขึ้นมานิดนึง แล้วก็ชายเขาเป็นคนตัวเล็ก ลูกค้าคนนี้เอามามาทำกับเรานะสั่งตัวไหนก็เอามาทำ น่าจะสักห้าสิบตัวได้แล้ว เนาะก็จะมาบ่อยๆมาทีละสามชุดสองชุด บางทีก็ห้าชุด กางเกงก็เหมือนกันเอวใหญ่ มาแล้วเอวด้านหลังเหลือเป็นคนตัวเล็ก เออแต่งตัวแล้วก็น่ารักเขาเป็นคนน่ารักด้วยเนาะก็มี ก็มีอย่างนี้แหละเอามาพูดให้ฟังว่า ไม่ต้องกลัวว่าจะไม่มีงานเนาะ ใส่แล้วเขาก็น่ารักมีอยู่อีกชุดหนึ่งดูแล้วเป็นผ้าราคา ดูแล้วใส่แล้วมีราคามากดูแล้วสวย อืมก็จะบอกว่า คลิปที่แล้วว่าจะทำตัดเสื้อเสื้อผ้าทวิตสีดำ พอดีเร่งจะใส่เจ้าของเร่งจะใส่ไปเที่ยวก็เลยตัดวันเดียวแค่สองชั่วโมงเสร็จเลย ไม่ได้มีซับในไม่ได้มีอะไรตัดเป็นแขนกระบอกติดกระดุมกระดุมด้านหน้าแล้วก็ แล้วก็ ใส่กระเป๋า ไม่ได้ให้ดูว่าเย็บกระเป๋ายังไงเย็บกระเป๋าสวยเชียว ดูผ้าถุงผืนนี้ก็ลายสวย ลูกค้าก็คงคิดว่าซื้อมาแล้วจะใส่พอดีเนาะ ซื้อก็ไวด้วยได้ไวสั่งมาเดี๋ยวก็ได้แล้ว ได้มาแล้วใส่แล้ว เป็นคนสะโพกเล็กด้วยเขาทำจีบแบบ จีบตรงเนี้ยที่เขาเย็บเกล็ดกันอะก็จะมีเกล็ดหน้าเกล็ดข้าง แล้วก็เกล็ด ด้านซ้ายด้านขวาด้านหลังอะไรเงี้ยเกล็ดเขาจะยาวๆเนาะแต่พอเขาใส่แล้วมันก็จะตุงไปหมดเพราะว่าเขาไม่มีสะโพก ก็เลยต้องเอามาแก้ไขทำใหม่ลายสวยเชียว เป็นผ้าถุงทบหน้าเนาะ ผ้าถุงทบหน้าแบบนี้ ถ้าผ้าถุงทบหน้าแบบนี้ เราต้องทำตัวนี้ ด้านในตัวนี้เขาจะมีสอนนะตาม YouTube เขาก็มีสอนเนาะ ตัวในทบตรงเนี้ย จะให้เหลื่อมไปด้านในเยอะหน่อยเพราะเวลานุ่งจะได้ไม่แลบเนี่ยของช่างก็จะลงมาประมาณครึ่งนิ้วกว่าๆเลย ด้านนี้ก็เหมือนกัน ด้านนี้ก็จะยกสูงกว่าปกติ แบบนี้ เห็นไหมคะ ยกสูง ถ้าได้ครึ่งนิ้วก็ครึ่งนิ้วเวลานุ่งแล้วเขาก็จะตกลงมาพอดีเสมอ ก็จะสวย ก็จะสวย เนาะก็ให้ดูแค่นี้นะคะคลิปสั้นๆเนาะ แล้วเดี๋ยวเรามีงานต่อ ไม่บอกดีกว่าว่าจะทำอะไรเดี๋ยวทำเสร็จแล้วมาถ่ายให้ดูนะคะแต่ถ้าทำขั้นตอนได้ก็จะทำขั้นตอนให้ดู เดี๋ยวจะ เอ๊ะไม่เห็นทำอะไรลงคลิปเลยนานแล้ว ก็ลงให้ดูนะคะไม่ได้ว่าง เนาะ เห็นผ้าถุงลายสวยๆก็เลยมาลงให้ดูนะคะ